สวัสดีค่ะวันนี้มีเมนูนะคะ เย็นตาโฟนะคะเย็นตาโฟร้อนๆเลยนะคะจะมีสองถ้วยนะคะมีเย็นตาโฟปลานะคะนี่เย็นตาโฟปลาค่ะ นี่นะคะปลา เราใส่พริกป่นนะคะมันมีผักบุ้งนะผักบุ้งแล้วทำเราทำน้ำซอสเอาไว้นะคะ น้ำซอสใช้ซอสมะเขือเทศนะคะ ที่เป็นนี้นี่ค่ะ อันนี้ถ้วยเล็กนะคะเป็นลูกชิ้นปลาหมดเลยค่ะ ค่ะก็มาชวนชิมกันนะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่พริกป่นลงไปนะคะ พริกป่นนะคะเพิ่มถ้าเผ็ดก็ชอบนะคะเราใส่ผักบุ้งนะคะ ใส่ผักบุ้ง นี่ค่ะ เติมลงไปค่ะ ประมาณถ้วยหนึ่งนะคะ น้ำเราทำเฉพาะได้สองถ้วยเล็กนะคะ สองถ้วยเล็กเลยจ้ะ ค่ะ หวานหวาน ค่ะมีผักบุ้งมีผักบุ้งจีนนะคะผักคะน้าลูกชิ้นปลานะคะเกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวนะคะลูกชิ้นปลาเกี๊ยวนะคะ ค่ะแซ่บๆอร่อยเลยค่ะวันนี้เป็นเมนูนะคะมานำเสนอเมนูนะคะ เย็นตาโฟลูกชิ้นปลานะคะ ลูกชิ้นปลาอร่อยอร่อยนะคะถึงใจของเราไปเลยนะคะก็แซ่บๆนะคะนี่ก็เราไม่มีอะไรนะคะเราก็จะมีเป็นสองถ้วยนี่ไอ้นี่เราจะสองถ้วยเล็กหน่อยนะคะถ้วยนี้จะถ้วยเล็กหน่อยนะคะอันนี้ถ้วยใหญ่หน่อยนะคะก็เราไม่เราใช้น้ำซอสมะเขือเทศเอาน้ำเอามะเขือเทศไปปั่นนะคะเป็นน้ำแล้วเรามาทำเป็นน้ำเย็นตาโฟนะคะ เย็นตาโฟเส้นหมี่นะคะเอาหมูนะคะไม่มีหมูแล้วค่ะขออภัยนะคะเป็นปลาล้วนค่ะลูกชิ้นปลาค่ะเนื้อปลานะคะล้วนๆเลยนะคะ ค่ะเราก็มีเกี๊ยวกรอบเอาเกี๊ยวไปทอดก่อนนะคะแล้วเราก็เอามาใส่ที่หลังนะคะก่อน ก่อนที่เราจะเติมน้ำเราก็ทำเส้นอะไรกับลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมูให้เรียบร้อยซะก่อนนะคะก่อนที่เราจะเติมน้ำนะคะนี่นะคะน่าทานไหมคะ ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาเย็นตาโฟเย็นตาโฟลูกชิ้นปลาเกี๊ยวค่ะแซ่บๆอร่อยถึงใจของเราไปเลยนะคะแซ่บมากนะคะใส่พริกหรือว่าถ้าไม่ไม่ไม่ใส่พริกเยอะก็ได้นะคะแต่ว่าถ้ากินเย็นตาโฟก็ต้องมีเผ็ดนิดหน่อยนะคะถ้าไม่เผ็ดก็ ไม่ค่อยอร่อยนะคะอันนี้เราก็ มานำเสนอเย็นตาโฟนะคะ ถ้วยเล็กๆนะคะสองถ้วยนะไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากกำลังกินกำลังกินนะพอดีพอดีเลยนะคะนี่ก็ เอามานำเสนอนะคะให้ว่าเราอยากวันนี้เราจะกินเมนูอะไรก๋วยเตี๋ยวอะไรนะคะก็เลยนำเสนอเมนูนะคะเย็นตาโฟนะคะเย็นตาโฟนะคะ เย็นตาโฟของเรานะคะ ก็นี่นะคะดูนะคะแซ่บๆถึงใจเลยนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ